ไปในทันที เยาวชนจะต้องรู้จักหลีกเลี่ยง และออกให้ห่างจากยาเสพติด รวมไปถึงเป็นหูเป็นตาให้กับเจ้าหน้าที่บ้านเมือง ทางด้านภาวะผู้นำผู้ตามอีกสองปีที่ผ่านมาเนี่ย ก็เราก็มีการได้รับความกรุณาจากชมรมคนต้นคิดแห่งประเทศไทยเนี่ยเป็นนี้เป็นปีที่สาม ผมก็ได้คุยกับท่านผู้อำนวยการกองกลางแล้วก็มาจาก ชมรมต้นคิดแห่งประเทศไทยที่เข้ามาช่วยเราในตรงนี้แล้วสถานที่ก็เป็นของเราเองอาจจะต่อปริญญาตรีที่เนี่ย ก็อาจจะได้รู้จักแล้วก็ได้ผ่าน การสร้างกระบวนการคิดหรือกิจกรรมต่างๆที่มาแล้วเนี่ยทางวิทยากรหรือสตาฟก็อาจจะคนดีเนี่ยนะครับมันก็จะเป็นติดตัวนักศึกษาไป จน อาจารย์จะพูดว่าจนวันตาย นะครับที่แล้วก็เป็นโอกาสอันดีของนักศึกษาที่กองการศึกษามหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนาตาก ได้จัดโครงการอบรมพัฒนานักศึกษาขึ้นในครั้งนี้ ความชั่วดี คือรู้ว่าสิ่งไหนดีควรประพฤติปฏิบัติ สิ่งใดไม่ ใจในวัฒนธรรมประเพณีอันดีงามของคนไทย มีความรักชาติศาสนาพระมหากษัตริย์รักประชาธิปไตย
นะครับ อันดับต่อไปขอขอแนะนำอาจารย์ผู้ที่จะมาให้การดูแลนักศึกษานิดหนึ่ง
ก็ได้ เพราะฉะนั้นมันจะทำกิจกรรมร่วมกันไม่ได้ เพราะนั้นมันจึงมีกฎกติกา เรามาดูกฎกติกามารยาทกันก่อนว่าการที่เรามาอยู่ร่วมกันใน
ล้านนา นำหน้าล้านนาตากล้านนาตากนำหน้า ถ้าไม่มีคำว่าล้านนาตากนำหน้า
ซ้ายหัน
เพราะเราคู่กัน
เอาเอา ล้านนาตากซ้ายหัน ล้านนาตากซ้ายหัน กำลังหัน
เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่งหมดเวลา
ก็คือเราควรจะรู้ว่าเขาชอบอะไรเป็นพิเศษ ไปถามลักษณะที่เขาชอบเป็นพิเศษของคนในช่องหมายเลขเจ็ดครับ หมายเลขเจ็ดชอบ
เหลือ เก้า แปด เจ็ด สองสามสี่ห้าขอเสียงหน่อยไม่ไม่ไปเนี่ย หนึ่งสองสามสี่ห้า หนึ่งเดี๋ยวนะพี่ยักษ์ มันจะเจอได้ไงเพราะเองไม่ได้ลุกจากเก้าอี้เลย คิดว่าไม่รู้เหรอจิโกกับอุ้ม มันจะเจอได้ยังไง เบอร์สอง หนึ่งสองสาม เหลือเวลาสามสิบวินาที ก็อย่าเพิ่งผลีผลาม